แต่ละเมนูนะคะจะหนักขึ้นเรื่อยๆเชฟบอกว่าเขากระทะตาลอย
เชฟจัดเต็มให้นะครับผม
อาจุมม่า
อาจุมาสวัสดีค่ะน้องเมย์เองค่ะทุกคนวันนี้นะคะเขาจะ <laughs> จะอึกอ่ะเขาจะพาทุกคนเนี่ยมากิน พืชที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในตอนนี้นะคะนั่นก็คือ เขาสะอึกไม่หยุดเลยอ่ะ
หลับตา กั้นหายใจ
เขาสะอึกจริงๆทำไมกินน้ำทายาก
ท่านี้เหรอ
ไม่ใช่ไปกินพืชที่กำลังฮอตฮิตอยู่ตอนนี้ก็คือกัน
นี่ไง เฮ้ยนี่กำลังวันนี้
ไม่กินนะกัญชาค่ะร้านนี้นะคะเป็นร้านที่เป็น Omakase กัญชา ทุกคนมาดูกันนะคะว่าเรากินเข้าไปเนี่ยเราจะ ล่าเริงและขำหรือเปล่าใช่คะอันนี้คือใบที่เราจะทำเลยใช่ไหมคะกินสดได้เลยไหมคะอันนี้
ใช่ครับ ผมตัวนี้ที่เชฟนำมาทำเป็นซอสนะครับผมอบแห้งนะครับก็นำมาเป็นผงนะครับผมไม่โรยตัวนี้ก็จะทำเป็นยูสึวาโซะนะครับเอาใบกัญชาไปผสมนี้จะเป็นอาโอบะเป็นสมุนไพรญี่ปุ่นไปผสมเป็นใบกัญชาที่นำไปต้มนะครับผมก็จะเอาน้ำตัวนี้มาทำเป็นซอสนะครับผม
ก็คือเหมือนแบบว่าเราต้องเอาใบใบกัญชาเนี่ยไปทำอะไรสักอย่างก่อน
ใช่ ใช่ครับผมมาปรุงแต่ง
แล้วถ้ากินสดเลยมันมันไม่ดีใช่ไหมคะ
ไม่อร่อยนะครับผมไม่อร่อยครับผม
มันไม่อร่อยอ๋อ
ไม่ต้อง
คือเมื่อกี้เชฟบอกว่ามีให้เลือกระดับนะว่าเราอยากได้ระดับประมาณไหน
ใช่ผมจะได้ขนาดไหน
งั้นผมขอเต็มเลยวันนี้
อืม
เลยครับผมได้
ขอเจ็ดใบไปเลยค่ะ
ได้แต่ขออนุญาตเลยผมตัวนี้จะเป็น appetizer คอร์สที่หนึ่งนะผมเป็นเส้นอีวานิวะนะครับผมส่วนข้างบนจะเป็นกระเพราเปลวนะครับ
อีวานิวะ อันนี้นะคะเชฟบอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะคลุกเคล้าคลุกเคล้าก่อนนะคะทุกคนชิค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 
ใช่ ใช่ ทำรสชาติ ทำให้เรา เปรี้ยวไหมครับ
เปรี้ยวเบา
กินเปรี้ยวอ่อนมันเป็นเปิดรสชาติ
ใช่ผม
ๆยาอายุวัฒนะของเรา อืม มันเหมือนมีวุ้นเคลือบอ่ะ
เนี่ยมันเป็นวุ้นๆนะครับทุกคน
มันเลยให้ความรู้สึกแบบเย็นๆนะคะแล้วก็นุ่มๆด้วย
ตัวนี้เป็นซอสไว้นะผมไว้โชยุใบกัญชงหรือว่าใบกัญชานะครับมาต้มนะครับเอาบะหรือว่าสมุนไพรญี่ปุ่นนะครับ
เมนูนี้นะคะมันคือปลามาไดค่ะแล้วเชฟบอกว่าการกินซูชินะคะจะต้องกินจากมือแล้วก็จะต้องเอาข้าวไปอยู่ที่เพดานร้าน
เพดาน เพดานลิ้นครับผม
<laughs> สมุนไพรญี่ปุ่นผสมกัญชา
หรือว่าอาโอบะนะครับผมอาโอบะหรือว่าสมุนไพรญี่ปุ่นนะครับผมนำมาผสมกับ
อืม อาโอบะ
แล้ว
ใบกัญชงนะครับผม
โออีอ่ะ
เอาอีกนี่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับผม
อ๋ออีก เขาอารมณ์ดีเขาอารมณ์ดี
นี่ผมพริกอย่างนี้ครับผม
พี่ร้อนนี้มันจะไม่ร่วงเหรอเชฟ
ไม่ร่วงพริกในปากได้จากพริกข้างนอกถ้าพริกข้างนอกไม่ร่วงนะครับผม
อ๋อ
นี่นะพลิกไป
ใช่ครับผม ครับ
ใช่เหรอ
อืม
หรือว่าใช้มือก็ได้ผมพริกครับผมง่ายๆครับอ่า
เอา
ก็ได้
โอ้
อื
วันนี้เราจะเป็นตัวรับรสชาตินะครับเพราะข้าวจะเปรี้ยวอยู่แล้ว
ม ถ้าเอาข้าวลงก่อนนะคะจะได้ความเปรี้ยวของข้าวแต่เมื่อกี้เราเอาปลาลงไปที่ลิ้นก่อนก็จะได้ความละมุนของปลาละค่ะเป็นเทคนิคทุกคนต่อไปกินซูชิจะต้องไปพลิกด้วยปากนะคะลองดูเผื่อมันจะได้รสชาติของปลาที่อยู่ข้างบนไม่ใช่ข้าวที่อยู่ข้างล่างค่ะ
ตัวนี้เป็นปลาชิมาอาจิเป็นปลาชนิดเดียวนะผมที่ชาวประมงจับขึ้นมาแล้วสามารถทานได้เลยนะครับ
แล้วตัวอื่นทานไม่ได้อ่ะ
ถ้าเป็นเป็นบางตัวต้องมาไดเอทก่อน
ไดเอททำไงอะคะเชฟ
ของเราก็จะมาขึ้นไปก่อนนะผมแล้วก็นำมาไส้อะไรออกผมแล้วก็มาแรปไว้ไดเอทไว้นะครับผมเขาจะมีความเผ็ดนิดนึงนะครับผมทานเผ็ดได้นะครับผมหล่นนะครับผม หล่นนะครับผม
ว่าว่าเชฟน่าจะเติมมาเยอะนะครับ
ไปแล้วนะผมเชฟจัดให้เลยนะผม
อ๋อ ขอความร่าเริงเพิ่มเชฟก็จัดเต็มมาให้เลยนะคะ
อ่าครับผม ได้ครับผมนี่นะครับผม สามารถผมจับขึ้นมา signature ก็อร่อยอยู่แล้วนะครับเจียวปลานะครับ
เปรี้ยวๆ
มันสดมากนะคะแล้วก็ fresh มากๆเลยมันมีความเปรี้ยวๆของข้าวและซูชิคำนี้นะคะก็มีกลิ่นยูสึเบาๆด้วยค่ะ
กุ้งหวานญี่ปุ่นนะครับผมตัวนี้เชฟนำมาดองไว้เลยนะครับผมดองไว้กับน้ำต้มกัญชานะครับผม
กุ้งนะคะก็จะได้ความแบบว่ากัญชาแบบแน่นๆอ่ะซูชิลอยยังลอยยัง
ถึงแล้ว
ลอยยัง
เยอะแน่นอนนะครับผมเชฟบางทีเชฟชิมซอสให้คุณลูกค้านะผมว่ารสชาติได้ไหมนะครับผมเชฟไปแล้วนะผม
ชิมชิมมาเยอะไปหน่อย
คือจัดเต็มมากนะคะทั้งต้มทั้งผงทั้งหมักจัดมาแน่นๆมากเลยอ่ะ
วาซาบิวาซาบิขึ้น ใหญ่มาก
กุ้งคือหวานแล้วก็เด้งมากๆเลยนะยิ่งมีใบกัญชานะคะ
แน่นมาก
คนละหนึ่ง
แกทำไมมันดูร่าเริงปลอมมากเลย
ตัวนี้เป็นทูน่านะผมเป็นทูน่าส่วนเนื้อแดงอากามิซึเกะนะผมแต่เมนูนี้เชฟทำการเสิร์ฟบนหลังมือคุณลูกค้านะผม
ต้องเสิร์ฟหลังมือแบบ
ตัวนี้เพื่อ story ที่เก๋ไก่นะผมอย่างเงี้ย
นี้
แล้วก็หลังมือตรงให้ตรงนะครับผม
เคยคุณเคยเล่นไหมที่เป็นสมัยก่อนอ่ะ
สั่นสั่น
อ่าใช่ครับผม
หมากเก็บ หมากเก็บ
<laughs>
เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน
เชฟใส่ให้เป็นวาซาบิดองนะครับผมไข่ปลาคาเวียร์นะครับผม
นี่อันนี้หนูชอบมากเลยค่ะเชฟ
ครับผม
แบบจัดเต็ม
จะเต็มเลยนะผม
เอาทั้งกระปุกกลับบ้านเลยแล้วกัน
<laughs>
เริ่มขาไม่แห้งแล้วนะ
เออของแห้งจริง
เริ่มแห้งแล้วนะ
ความน้องเปลวนะครับผม อ่าได้ครับอ่าได้ผมไม่ร่วงครับไม่ร่วงแน่นอน
อย่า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 ลงเฮ้ย
อ่า
กูไม่กล้าขยับเลย
ครับผมอ่าได้ผม
อุ้ยเสียวอาเชฟหนูสั่นเลยช้อนให้ได้
มานี่มานี่ มานี่แกขยับแขนหมุนแขนมานี่เออช้อนมาเอ
เออ
อ
ใช่ครับผม ระวังนะครับ
อืม อืมดีมาก อ่อน
อืม
มันดีมาก
อื
ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะมันมันดีจริงๆนะ
ม อากามินะคะคือสดมากหวานแล้วก็เด้งมากๆเลยค่ะ
นี่เป็นโฮโรเตะหรือว่า scallop นะผมจากฮอกไกโดนะผมเชฟจะวางโฮโรเตะยากินะผมใส่ที่มือครับประมาณนี้แบบนี้นะครับ
เออที่นี่ล้ำมากนะล้างมือเดี๋ยว
อืม
หลังมือแล้วก็มาหน้ามือ
หน้ามือเดี๋ยวหลังตีนต่อนะครับ
นะครับผมใส่ให้อร่อยนะครับผม
โอ้โหอร่อยเลย
ยาก
อร่อยเอาอย่างอย่าง
ได้
เอาอย่างนี้อ๋ออย่างนี้อย่างนี้นะอ๋อกินเป็นเมี่ยงคำเลยกู
ใช่ผม ใช่ผม
หุยลุกอุ้ย หล่นไปหมดไปกี่พัน
ลูกค้าจะได้สี่ห้ารสชาติเลยนะครับผม
อืมมีความหวานมันเค็มเปรี้ยว
ร่าเริงแน่นอน
อยากเข้าไปอยากเข้าไปอยากเข้าไปเฮ้ยใบกัญชาร้อนใบกัญชาร้อน
เชฟไม่ได้แกล้งนะผม
อยากเข้าไปอยากเข้าไป
มันเป็นดูเลอะเทอะ หอมมากแล้วก็หอยนะคะนุ่มมากเลย
ออกอาการยังเนี่ย
มาเขาออกอ่ะ
นี่ต้อง
ออกจากร้านแล้วเนี่ย
ที่มือครับผม
เฮ้ย
จะเป็นอุนิทอดเทมปุระ
เชฟให้หมดนี่เลยเหรอ
ให้ถ่ายรูปนะครับผม ใบกัญชาที่ทำมาทอดเทมปุระนะครับแน่นเลยครับเจคำหนึ่งเข้าไปนะครับ
ขอเยอะๆก็ดีค่ะเชฟ
อุนิของเราจะเป็นพัน
เชฟถึงแล้วนะเปลี่ยนเรื่อง
เป็นเรื่องเลยนะครับ ได้แล้วผมเชฟให้นะครับ
อุ้ยเชฟเติมให้ด้วยทุกคน
ให้ท่านเดียวนะครับ สองท่านไม่ได้หรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไม่เจอเชฟนะ
เชฟหาย
เชฟหายนะครับผมเชฟจัดเต็มให้นะครับผมเริ่มเคิร์มนี่ครับ
ตาเริ่มแดงแล้วเหรอ
แดงที่ไหนไม่แดงแดงเหรอ
เริ่มมีเริ่มมีเส้นแล้วนะเริ่มมีเส้นแดงๆแล้วนะ
ไม่ใช่แล้ว อูนิทอดเทมปุระยิ้มหักกิ่งออกมานะคะ
โอ้โห
แล้วก็คีบอูนิใส่เข้าไปในใบ
ครับ บางทีเราใส่นะครับชอบปลาซอสก็
นี
อ๋อใส่น้ำจิ้มมาหน่อยก็ได้
่ อูนิแบบหวานละมุนครีมมี่สุดๆเลยค่ะทั้งอูนิทั้งตัวกัญชานะคะเค็มแล้วก็ความหวาน
เชฟจะ
นุ่มๆผสมกันค่ะ
นำไปอบให้เพิ่ม
อ๋อ
ดีดี
ใช่ผม
ดีดีมากเลย
วันนี้มันต้องจัดต่อค่ะ
มาก ไม่
ทำไมตากล้องใส่หน้า
อดกินไง
เสียงในใจมันคืออะไรคะ ไม่ใช่
อ่า
ปกติพอนะครับผมลูกค้าสามท่านนะผมเหลือๆเลยนะผมแต่รอบนี้ไม่พอนะครับผม
เดี๋ยวต้องไปอบต้องไปอบเพิ่มเลย
จริงเหรอเชฟจะไปอบเพิ่มเหรอ
ใช่ผมเชฟจะนำไปอบเพิ่มนะครับนี่ผม เพิ่มอีกสาม
ทุกคนเมื่อกี้นะคะก็ได้คุยกับเชฟว่ากัญชาต่อคนเนี่ยกินได้กี่ใบนะคะเขาบอกว่ากินได้ เจ็ดถึงแปด ใบนะคะกินยังไงเนี่ยก็ไม่เมาแน่นอนค่ะเพราะว่ามันเป็นการกินนะคะสิ่งที่จะเมาได้ก็คือการ ใช้ควันใครมากินนะคะไม่ต้องกลัวเมามาฟินดีกว่ามายิ้มค่ะ
อากาโกะครับผมเป็น Omakase กัญชาถูกกฎหมายนะทุกคนมากินได้ก็
ฟินมากคุณจะร่าเริงกลับไปแน่นอนค่ะยิ้มดิ
ใช่ใช่
ต้องยิ้มอย่างนั้นเหรอ ยิ้มยังไงวะ
นี่เป็นเนื้อมัสกัดนะครับผม ของลูกค้าเป็นโฮนาเตะนะครับผม
แต่ละเมนูนะคะจะหนักขึ้นเรื่อยๆ
เนื้อกัญชา อืม โหรสชาติของการหมักมาแล้วที่แบบเข้มข้นมากแล้วก็แบบมีกลิ่นแบบไทยกัญชาที่ไม่ต้องพูดถึงเลยร้อนมากนะครับคือหลายคนอาจจะคิดว่าแบบ Omakase คอร์สเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่อิ่มนะแต่จริงๆมันอิ่มนะคือเริ่มอิ่มมาสักพักละ
อืม ใช่เพราะแต่ละคำมันเยอะมากทุกคนมันแน่นนะคะ
ใช่ การรับประทาน Omakase เนี่ยส่วนใหญ่มันคือการแบบศิลปะ
มี story นะคะ
โอจัสเกะนะครับผมหรือว่าข้าวต้มปลานะครับผมนะครับผมเป็นข้าวต้มปลานะครับผมอันนี้ผมจะเป็นชุบซุปกัญชาเลยนะครับผมตัวนี้ครับผมใช่เลยผมเคี่ยวไว้นานมากครับผม
กัญชา
อืมหอมมากจริง
ลูกค้าครับผมลูกค้าใช้
ตีแค่แต่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ผมครับในน้ำนะครับ
อ๋อจะเป็นซุปที่มีกลิ่นวาซาบิด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
นี่ทุกคนแล้วข้างล่างเป็นข้าวนะคะ
โคตร โคตรหอม
แบบกลมกล่อมอ่ะ
โอ้โห
เข้มข้นอ่ะ
น้ำซุปเขามันหอมมากเลย
ส่วนตัวปลานะคะสดมากมีรสชาติแบบ
เนื้อแน่นเนื้อแน่นมากแต่แต่แต่สำคัญอย่างหนึ่งนะ คือมันคือมีกลิ่นของวาซาบิที่ไม่แบบไม่ไม่ได้ขึ้นจมูกขนาดนั้นนะแต่ว่ามันมีกลิ่นวาซาบิ
ขอพูดบ้างได้ยัง
อืม
จะบอกว่าปลานะคะ
แล้วซุปเขาอะ มัน
ไม่เอาเรื่อง
ฮะอะไร
แค่ต้องพูดแทรก
แล้ว
แต่วันนี้ไม่งอนค่ะ
ไม่ต้องขำอ่ะขำมึงดูปลอมมากเลย
ทุกคนเชฟบอกว่าถ้ามีอาการนะคะตาของเราเนี่ยจะบวมตาแกบวมมั้ยพี่
เชฟเราไปก่อนแล้ว
ไม่บวมอ่ะ ไม่บวมนะบวมบอกว่าเฮ้ยดูบวม
ไม่บวม เออเออมันดูบวมบวมมาเนี่ยทุกคนของหวาน
นะครับผม แดงขาวนะตัวนั้นจะเป็นช็อกโกแลตนะครับผม
ทั้งอันเนี้ยแล้วก็ซอสนะคะก็เป็นกัญชาหมดเลย
ถ้าลูกค้าทาน
อืม มา
มันน้อย อืมนุ่มละมุนข้างในนะคะมันจะรู้สึกละลายในปาก
ไม่เหมือนขนมปังอ่ะขนมปังมันมันจะแบบสักสักคอฮะนะมันจะแบบแข็งแข็งคอหน่อยอันนี้แบบว่าโอ้โหมันนุ่มมากคุณ
ตรงกลางมันมีความเหมือนเป็นครีมเลยอะแต่มันไม่ใช่อะ
อื
ว้าวสายเขียวมากเลย
ม
แล้วก็ตัวที่นำไปทอด
มันนุ่มมันนวล เพิ่ม
อืม
ของไม่ต้องเติม
อืม
เนื้อแป้งเค็มนะคะนุ่มละมุนไปหมดแล้วทุกคน
อืม เย็บเย็บแบบไม่กู
เอาครับ
อืมอืม
เอาครับ
อุ่นอุ่น อืม
ข้างในมันจะมีกล้วยหวานๆข้างล่างก็จะกรอบๆนะคะ
อืม
ยืด
มาเพราะเป็นตัวข้างล่างนี้เลยครับ
อืม
แต่ว่าถ้าจะใช้กัญชา
อืม ไอศครีมกัญชาเขียวมาเลย
สายเขียวมากๆเลยทุกคนชัดเลยทุกคนเชฟบอกว่าเขากระทัดตาลอยลอยไหมอะทุกคน
อืม มีรู้สึกมีมีอาการอยู่นะฉันอะ
หรอ
รู้สึกเคลิ้มๆอะ
นิดนึง
มันพูดไปแบบว่าพูดยาวๆไปแต่ว่าเหมือนมันเวลามันผ่านไปเร็วอยู่อะ
ไม่ดิมันเป็นนิดๆอะทุกคนนิดนึงไปค่ะ เป็นนะ
ไม่เป็นพี่คอแข็ง
บวมปะ
รวมแล้วเนี่ย
แต่รู้สึกเร็วๆนิดนึงอะแต่รู้สึกนิดเดียวทุกคน
ลืมตาจะไม่ขึ้น อะไรเนี่ยพูดคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้
ล่าเริงจริงๆ
ได้เลย
ร่าเริงมากทุกคนตอนนี้แบบยิ้มไม่ตลอดเวลา
หรือว่าอะไรก็ติดนะครับผมแล้วที่ตื่นมาก็
แต่เขารู้สึกไม่ค่อยโฟกัส
แต่คือคือที่กินอะกินกินใบใบอะไรเงี้ยยังไงก็ไม่เมานะมันแค่แบบเคิมๆหน่อย
ใช่
เนี่ย
เขาบอกว่าใบนะคะเป็นส่วนที่ทำอาหารได้อร่อยที่สุดเลยแต่ว่าดอกนะคะจะทำให้ออกฤทธิ์เยอะซึ่งใบเนี่ยดีต่อสุขภาพค่ะเป็น
อ่า
สมุนไพรนะคะดีต่อสุขภาพมากๆเลยพูดพูดก่อนงงไปมาก
อ่า อะไรของแกพูดรู้เรื่องกันเนี่ยทุกคนถ้าเกิดใครชอบนะครับอยากมาลองก็มาลองได้นะครับที่ร้านอากาโกะ Omakase อยู่ที่เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์
คอร์สที่อาจุมากินนะคะเป็นคอร์สแบบ สองพันห้าร้อย นะคะใช่ปะของห้า
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช่สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ
เพราะมันเป็นเลขแบบขำไง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อาหารเขาอร่อยจริงเป็นเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของการกิน
อากาโกะ
Omakase เลยนะที่เรากิน Omakase ก็แบบว่าเน้นที่วัตถุดิบแล้วก็ลีลาแล้วก็อะไรการตกแต่งหลายๆอย่างมากกว่า
ใช่ มัน <laughs> พูดรัวๆนะ
ไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าที่เนี่ยเขาแบบว่า
เย็นเย็น
คืออาหารเขาอร่อย ศิลปะเขาดีแล้วเขาก็มีแบบความ
มันไปเรื่อยเลยทุกคน
เออช่างมันเถอะ
ทุกคนที่มันเป็นหนักเลยตอนเนี้ย
เอาวะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากมากินอาหาร Omakase แบบอาจุมานะคะก็มาได้เลยค่ะบอกเลยว่าฟินมากมากวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ทำอะไร
เออเข้าไปโอเค
ไม่ใช่
ฮะ
ทำไมเขารู้สึกเร็วไม่รู้อะ
เวลาผ่านไปเร็วใช่ไหม
ไม่เขารู้สึกเขาทำอะไรเร็วไปหมดเลยอะ
แกวาร์ปได้เหรอ
ไม่รู้
นี่แกเป็นเดอะแฟลชเลยเหรอ
แต่เขารู้สึกว่าไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เลยอะ
อย่าให้คนตัดเราให้เราเป็นดูเดอะแฟลชดูดิ
เขารู้สึกว่าเขาต้องต้องนอนอะพี่
ฉันเป็นเดอะแฟลช
ทุกคนตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาต้องนอนจริงๆนะ รู้สึกว่ามันต้องนอนอะ
ง่ายอย่ามายุ่ง